ก็ผู้เปิดหัวสนามครับก็เป็นทางด้านเทพอัคคีกุลเอาไปครับ เครื่องจากสีน้ำเงินขีดดำครับโคจรมาเจอกันด้าน TDAFC ครับเดอะบิ๊กเคนครับ
ทด1 นาทีครับทด1นาที
แล้วรับแจ้งจากผู้ตัดสินที่3และผู้ตัดสินที่4ครับใช้เวลาบาดเจ็บ1นาทีครับ 1 minute time ในช่วงครึ่งเวลาแรกการแข่งขันครับใครจะได้ไปครับ แล้วขวามานรงศักดิ์ปทุมสูตรแล้วเรียบร้อย go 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 1นาทีทอง1นาทีบาปครับโอ้นี่ต้องบอกว่าพลิกล็อกคิดหน้ากีฬาครับลูกนี้มีมูลค่า 100,000 บาทครับขอเสียงและบอลมาและแฟนเชียร์นั้นช่วยกัน นิ่ง เปี้ยง เรียบร้อย จากเครดิตการยิงลูกที่3ครับจากเอกชนกพลจารย์ครับผู้เล่นหมายเลข9ครับขยับนำไป3-1ครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ2นาที 2 minute time มาถึงมือในซุปเปอร์อาร์ตวรชัยขนานแข้งครับและรับแจ้งจากคณะผู้ตัดสินที่3ครับท่านอาจารย์แมวครับท่านอาจารย์แมวชัยครับหรือว่าท่านมีแมวชัยครับการทางด้านผู้เล่นหมายเลข12กิติพงษ์ขันแดงนักเตะ MVP นักเตะยอดเยี่ยมแห่งสโมสร TGAFC
ขอบคุณครับ
การรางวัล MVP ยอดเยี่ยมเป็นของเป็กกี้โกวิทสว่างคนของ BFC INC พิฆาขอเสียงปรบมือหน่อยครับ